วันนี้เราก็ได้มาอยู่กับช่อง Boy Fishing Thailand ครับ
Cari yang lepas tak tom kita.
เรามากันในวันนี้ครับ และเป็น คลิปแรกของเราด้วยครับ
Tak, nanti dak tiga ya nanti ni tadi.
นี่ครับสามคนครับพร้อมกับตากล้องอีกหนึ่งคนครับวันนี้ก็ใส่เหยื่อครับกำลังตัดเหยื่ออยู่ครับ ตัดหัวเหยื่ออยู่ครับ ปลาอะไรครับเหยื่อของเรา
Pacuat ครับ
ปลาจอด
ประจวดประจวด
ปลาจอดคิริคันครับ นะครับ
Nanti gua cat bukan lagi.
ปลาครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราวัดกับปลา เป็นไงครับเหยื่อหลุดเหรอครับ เหยื่อหลุดเหรอ
ขาดพอดีไปเกี่ยวกับหินมันหินเลยไป
อันนี้ครับไปทางหิงทวนทวงทวงน้ำหนัก
Kayak gua fishing mula adik.
อืม นี่ครับอันนี้ก็เป็นขั้นการขั้นตอน
เชือกพีอีดีกว่า
ขั้นตอนการใส่เบ็ดครับ ใส่
ก็มาชาอัลลอฮ์มันใช้เวลานาน
ตะขอครับ ไม่ใช่เวลานั้นเองนะครับ เดี๋ยวดู คนนี้ครับ
ข้ามไปก่อนนะครับ
ที่
Nak bawa ha?
ข้ามไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่เรา วัดกับปลาครับ บรรยากาศก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ
เหมือนนี้ไม่ไม่
เดี๋ยวเจอกันครับ
ได้หมึกครึ่ง
ครับ วันนี้ฟ้าไม่ได้มืดครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราวัดกับปลา และวันนี้ก็มีคนเพิ่มเติมมาคนปวดขี้ เมื่อ
Tak molek lah tadi.
วันนี้ก็ ไม่ปวดขี้แล้วนะ คงน่าจะมาดีแล้วครับ อีกคนนึง ก็
Dia tak tahu lima yang kata gapo-gapo apa dia nak cong nak lohak ni lah.
กำลังไป ไม่เป็นไรครับ เขาไม่รู้หรอก เมื่อวานมีความความผิดพลาดนิดนึงครับ
เพราะทางเทคนิคครับ
อันนี้ก็หัวปลาครับ ปลาจวดครับ นี่ครับเหยื่อครับเหยื่อสดครับ นี่ครับเหยื่อครับมันไม่สด มันดิ้นอยู่ นี่ครับ เราใส่ถุงมือไปแล้วครับ จะปล่อยปลาหรือว่าจะอะไรไม่รู้ของมันครับ เรามีตากล้องสองคนครับ อีกคนนึงก็กำลังเปลี่ยนแปลงมุมมองแล้วก็ ภาพถ่าย อีกคนนึงก็กำลังผูกเชือกอยู่ครับ พอดีว่าเชือกมันไปเกี่ยวกับหินแล้วก็หลุด ไม่น่าเลย ไม่น่าเล่นเยอะเลย
ใช่เลยครับ เล่นเยอะก็จะประมาณนี้แหละครับอย่าทำตามนะครับทุกคน
ครับ
เดี๋ยวเสีย
ครับ
เดี๋ยวเสียของไปเปล่า
ดีเสียของครับ เสียทั้งหินแล้วก็ กิ๊บแล้วก็
แล้วก
ตะขอ็
ใช่แล้วครับ
ครับ
อย่าทำตามนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้เป็นอะไรนี่แหละวันนี้
นี่แหละนะ
อืม
เดี๋ยวเราตัดตอนที่เรา
ไป
ไปไปวัดกับปลา ตอนที่ปลาดึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ตอนที่เรา
ได้ปลา
ได้ปลา
ได้ได้ได้ว่าจับปลา
นั่นแหละได้วัดกับปลาครับเจอกันครับ
ตอนที่ปลา
ตอนนี้ครับ อันนี้ก็ล้างเหยื่อมานานแล้วครับ ล้างมาไม่รู้กี่นาทีนะครับ เขากำลังแล่แล่เหยื่ออยู่ครับ นี่ก็ไปเอาเหยื่อกุ้งมาครับ อันนี้ก็ผูกผูกเชือกอยู่
กว่าจะเสร็จก็น่าจะใช้เวลาหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ ปลาที่เป้าหมายของเราคือปลา ปลาอะไรครับ
อืม ปลาลืมนะครับกุ้งที่ผม
กระพงเปล่าครับ
ขอคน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 นั้น
ปลา กระพง
น่าจะเป็นปลาปลากระเป้าไม่ก็ปลา ปลากระพง
ปลากระพง
แล้วก็
Baik ayat ikan gotah ni pacuat.
ปลาปลากระ ปกปลากระกด ปลากปลากระปก
Ayat pacuat ngapai.
อันนี้ก็กำลังแร่เนื้อปลาอยู่ครับ
สรอเชลี่เว้ยเด้อ
Ada
แล่เนื้อปลาอยู่ครับ
ก็ไม่เป็นไรใช้ของตัวเองก็ได้ไว้ค่อยซื้อ
ไม่เออบริ
พร้อมกับซื้อเบ็ดเบ็ดเหยื่อปลอม
นี่ครับ
เหยื่อปลอมเราจะอ่าเรายังไม่ทำครับตอนนี้
ยังขาดตลาดอยู่
อ่า กับ การตลาด
ไม่ใช่ว่าขายดีเกินไปครับ
สร้างสติกเกอร์ก่อนครับ
ยังไม่ออก และก็ยังไม่ทำด้วย
ยังไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไงครับ
อันนั้นก็มีขายไม่รู้ครับยืนอยู่ตรงนั้นครับ ทุกคนน่าจะเห็นครับ ยืนอยู่
เอ๊ะผิดที่
เขาไม่แย่งปลาเราครับ
ครับเขาไม่แย่งปลาเรา
พี่ครับ ขยับไปฝั่งนู้นหน่อยได้ไหมครับ
เนื้อแทบใช้ไม่ได้เลย ผมแร่ไม่ดี
อุ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร มันไม่เกี่ยวกับการเล่ แค่เนื้อมันเยอะปลาก็ชอบ ยิ่งเยอะยิ่งชอบ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
แล้วก็ยิ่งเสียของ
นี่ก็โยนไปครับโยนหัวไปครับ ให้ปลามัน
ไปอ่ะ
ให้ให้โปรตีนปลาก่อนครับปลาจะได้ติดใจของที่เราตก มันก็จัดงานอะไรไม่รู้ครับ ไม่น่าเลยไม่น่าจัดงานวันนี้เลย ใช่ไหม
ใช่แล้วครับล่านี้หมด
ปลาหนีหมดเลยปลาคิดว่า คนน่าจะมาตกปลาแต่จริงๆไม่เลย
แล้วนั่นทำไมปลาขึ้นตรงนั้นครับ นั่นครับทำไมปลา
เนี่ยวัดแล้วครับหุย วัดอะไรไม่บอกเราครับเราถ่ายไม่ทันขอโทษทีครับ มาเป็นคลิปแรกของเราครับไม่เป็นไรครับอาจจะมีผิดพลาดหน่อยครับเดี๋ยวก็ชินเอง ตอนนี้ครับ มาแล้วครับ
ปลาไม่ได้นะครับได้แต่หิน
ได้แต่หิน กับตะขอ นี่มันก็ผูกมาตั้งนานแล้วครับก็มีคลิปครับ
มัน
ได้แล้วครับ
ไม่ดีครับ
แต่เมื่อกี้แค่
เมื่อกี้มีคนแกล้งครับพี่น้องผมไม่น่าเลยครับแกล้งทำไมครับหน้าคนปวดขี้
ไม่ได้ครับเผลอครับ
นี่ครับก็นั่งผูกมาตั้งนานแล้วครับยังไม่ได้ครับ นะครับเป็นไงครับตากล้องคนที่สองครับทำไมคุณถ่ายนานจังครับกำลังหาอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังคุยกับแฟนครับ
โอ้ยแฟนเลยเหรอ
หมายถึงพัดพัดลมใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูผม
กับลมก็มันร้อนครับอากาศช่วงนี้ไปตกปลาครับ
วัด วัด เดี๋ยวเรามาวัดปลากันต่อครับ
อ่าผ่านมาปลาไม่กินตากล้องเลยยกอ่าเบ็ดขึ้นเหยื่อหาย
Jauh ikut tengok.
นี่ครับวิธีการใส่เหยื่อของตากล้องครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ
Udah ikut. Jauh ikut tengok.
อ่าอยู่ในกระเป๋านะครับนี่นะครับ นี่เรียกว่า อ่าเรียกนี่เรียกว่า
กันไกล
ใช่เลยแล้วครับ นี่ครับวิธีเกี่ยวเหยื่อของตากล้องครับ
ทำทำไม เกี่ยวได้ก็เกี่ยว
โชว์ให้ดูหน่อยครับ
นี่ครับ
นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละครับแค่เกี่ยวให้ติดอย่างเดียวก็พอ และอีกคนนึงก็กำลังทำอะไรก็ไม่รู้ครับ เรามาต่อตอนที่ วัดกับปลานะครับ
อ่ะครับเจอครับใช้รอกดีๆครับอยู่กลุ่มเราไม่จำเป็นต้องรอกดีๆก็ได้ครับแค่ได้ปลาก็ภูมิใจเลยครับ
นี่ตากล้องโยนไปแล้วนะครับ โอ้ไกลมากเลยนะครับโอ้
โอ้โหย
โอ้ตรงนู้นแล้ว
โอ้อยู่ตรงนู้นเลยเนอะ
เอ้า
เนอะ
อุ้ย
นี่
สุด
ดูเชือกนี่อยู่แค่นี้เลย
ยอด
โอ้โห
โคตรไกล
โอ้ไก่ครับ
เอ๊ะทับถมปะเกฮะดิ นี่ไอ้สังกะเดียว
นี่ครับกระดี่ตัวใหม่ครับโชว์หน่อยครับ
เนี่ย เราสั่งจะตกปลากระพงครับนี่ตาแดงกระพงชอบนี่ครับแบบนี้
ครับ
กระพง นี่ไซส์สิบกรัมครับ นี่ไซส์เจ็ดกรัมสีทองเจ็ดกรัมครับสิบกรัมอยู่ในนี่อันหนึ่งครับ
ไม่ขายนะครับแค่รีวิว
ใช่แค่รีวิว
อันนี้แค่รีวิวครับแค่แนะนำเพราะว่ากระพงมันไล่ดีครับ
เพื่อ ครับ ไว้ใส่ของแกลงก่อนครับใส่กระดิ่ง
แนะนำซื้อทั้งสองสีครับเจ็ดกรัมกับสิบกรัม
ซื้อมาให้หมดเลยครับแค่ปลากินเราก็ไม่เป็นไร
ท้ายก็ผูกเชือกเสร็จแล้วครับ
อยู่กลุ่มเราอยู่ชิวๆครับ
แค่ให้มีเงินก็พอนะครับ
ครับ ใครจะอยู่กลุ่มเราครับอยู่ได้เลยครับแค่ตกปลาก็พอตกปลาแล้วลงใน Facebook แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วครับ กลุ่มนี้ไม่มีกิจกรรมเพราะงบน้อย
กลุ่มกลุ่มเรามีนะ เคยได้ปลาฉลามมาแล้ว
ครับเคยล่าปลาฉลามมาแล้วครับ
ได้ได้ปลาฉลามเสือ
ครับ ปลาปลาถ้าคุณตกปลาแล้วได้ปลาแค่เอามาลงกลุ่มครับคืนนี้ก็แกล้งครับเดี๋ยวตบหัวแม่งเลย
กวนตีนขมับแม่ง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับตากล้อง
ปลาดึงครับปลาดึงเลย
อันนี้ก็ใส่มานานแล้วครับยังใส่ไม่ได้ครับ
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ
อย่ามาดูถูกวิธีการผูกเชือกของผม
โอ้โห ปลูกกับเหยื่อตัวอะไรครับ
เหยื่อกุ้งฝอยกับเหยื่อกุ้งแม่น้ำครับ
โอ้โห
ผูกทั้งสองเลย
อันนี้ก็เป็นเด็กเฝ้าเฝ้าเบ็ด
จะได้เป็นปลา
ตากล้องก็เด็กเฝ้าเฝ้าเบ็ดเหมือนกันครับ
เราจะได้ลิ้มรส
เราไม่เฝ้าครับเราใส่
หลายอย่างหน่อย
เราใส่กระดิ่งไว้ครับเผื่อปลามากินเราจะได้ยินได้ยิน นะครับจะโยนคนโยนครับ เดี๋ยวหาพื้นที่โยนก่อน
ที่โยนก่อนครับ เดี๋ยวพวกนี้แย่งที่ครับ
นี่ครับ
มานี่มานี่มานี่
นี่มามาไกลจากที่ที่เราใส่ตะขอเลยครับ แน่นอนว่าปลาน่าจะเยอะนะแถวนี้เพราะมันไม่มีใครขัดแย้งเลย
นั่นคือปลา
อันนี้ก็ อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ
โอ้ปลาคิดตังเยอะเลยละครับตรงนี้
ใช่ครับปลากินตังเยอะครับ
อีกหน่อยนะครับตากล้อง อีกหน่อยจะโยนแล้ว
ครับโอ้โยนนะครับ
นี่ครับไปได้แล้วครับ
โอ้ยฟูครับ
พอดีเชือกมันติดนะครับไม่เป็นไรเราไม่ถูกไม่ผิด
เออ
เราใหม่กันได้ครับ
ถ้าเหยื่อหลุดคือใส่ใหม่
ได้แล้วครับ
แต่นี่มันไม่หลุด
ไม่หลุดครับ
โหดเกินครับ
นี่ครับผมจะเอาใหม่
ตอนนี้มันก็มีคนยกขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็ปลาแล้วครับ
แค่นั้นก็พอนะครับ
แต่ตอนนี้ไกลก็พอแล้วครับ นี่ครับ เอามาพอดีเลยครับ ใช้หินใหญ่ๆครับจะได้ปลาไกลๆ นี่ครับตากล้องของเราครับ
ใครรู้วิธีโยนไกลบอกมาด้วยนะครับ
ครับ เราเป็น Boy Fishing Thailand ที่กลุ่มไม่น่าจะดีมากเท่าไหร่แต่ก็ดีแหละ เพราะทุกคนไม่จำเป็นต้องตกปลาก็ได้แค่อยู่ในกลุ่มเราก็ภูมิใจแล้ว
ไม่เชื่อครับ
ไม่ภูมิใจครับต้องตกในปลาด้วยครับ
แค่คุณตกปลาแล้วถ่ายรูปลงมาในกลุ่มครับแล้วก็
ถ้าไม่ต้องให้เห็นคนตักปลาครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้ครับ
ปลาแดกครับวัดฟิว
ชื่อแฟนเพจแฟนเพจอะไรครับ
Boy Fishing Thailand YouTube Boy Fishing Thailand
แล้วก็ได้ YouTube ช่อง
อย่าลืมไปกดติดตาม
YouTube ฝากไปกดติดตามนะครับ
ครับ ไม่กดเดี๋ยวโดนกระทืบ
ไลค์กดแชร์ครับ
นี่ก็ดูวิธีการใส่เหยื่อของเขาครับเป็นเหยื่อตัวเล็กๆโอ้นี่ทิ้งทิ้งไปเลยครับ
อืมอย่าเลื่อนเกิน <laughs> ก็เลื่อนเกินนี่นะมันช่วยไม่ได้
โอ้ จริงเหรอ
จริง ไม่เชื่อลองตบหน้าดู
อันนี้ก็ตัดตัดไว้ครับ
ไม่เชื่อลองตบหน้าเองดู
ไม่เป็นไรครับผมไม่เสียง มันตัดไปครับ
ไปเยอะเลยนะครับ
วิววิววิว
โอ้มิดแม็ก
มีมันไม่เข้าเลยครับสงสัยน่าจะ
น่าจะปลอง
ใช่ เยอะครับ
ก็เป็นไม้ตลอดเนาะคนเนาะ
อืม คือเป็นไม้ตลอดแต่ก็อยู่ตรงนี้อยู่ดี
คนนู้นชอบแย่งที่ที่ปลาแดกง่าย
ครับ สาเหตุที่เราไม่ค่อยได้ปลาครับ นี่ครับ
เขาจะเขาก็จะประมาณนี้นะครับนิสัยใครจะกินเชิญเลย
โอ้มีทรายติดเลยนะครับ
แต่ปลากินแน่นอน
อืม
อายุแต่อายยอมแล้ว
อืมคนนั้นก็ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ของเขา
ชานี่
<laughs> เพลงที่ตากล้องชอบที่สุดนะครับ
เหลาเหลาเหลามีไลคิวดู ต่อ
เพราะมันเป็นเพลงอาถรรพ์ไงเวลาตกแล้วได้ปลาทุกครั้งเลยเวลาเปิดเพลงนี้ ไม่เป็นไรครับแค่เปิดฟังไว้พอแล้ว นี่ครับ
ตอนนี้นะครับก็จะ
จะโยนแล้วครับ
ก็จะเรวะหน่อยนะครับ
ใช่ครับบรรจะ
จุกะหน่อย
การจราจรมันไม่ค่อยดีแถวนี้ครับ คนมันเยอะ มันไม่ทัน เดี๋ยวดูตอนที่เรามาโยนกันดีกว่าครับ เจอกันตอนที่เราโยน
ที่เรามาแดก
เฮ้ยไม่เป็นไรครับคนเขากำลังจะโยนอยู่พอดีเลย
ตอนนี้กำลังจะโยน
นี่ครับทั้งสองเลย
นี่ครับเดี๋ยวก็มีคนแกล้งนะครับ
ขอไปฝั่งนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอไปที่เดิมเมื่อกี้อ่าวัดไม่ทันครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ โอ้ยอันนี้ก็ร้องเพลงเยอะจริง นี่ครับ มันตกทำไมตรงนั้นวะ อันนี้ก็กำลังจะโยนเหมือนกันครับ อันนี้ก็ตกใกล้ๆครับ ตกทำไมไม่รู้เหมือนกัน
นี่ก็หาเหยื่อก่อนนะครับ
มันไม่น่าได้ครับ ยกมาแล้วจะโยนไกลๆครับ นี่ครับเขาเจออะไรกันไม่รู้ครับ อันนี้ก็เหยื่อหน้าใกล้จะหลุดแล้วก็เลยไปซ่อมแซมเหยื่อครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่ขัดจราจรหน่อย นะครับจะโยนแล้วครับ เต็มท่าครับ ลีลาหน่อย ตากล้องคนนี้ลีลาเยอะครับ โยนไปแล้วครับ โอ้โห โคตรดีครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยฟัง นี่ครับจะโยนแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปวัดกับปลาก่อนครับวัดซีโอเฮครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เล่นเล่น กีตาร์กีตาร์
ฮะ ได้
ครับจะวัดกับปลาครับ ครับครับ ไม่น่าจะได้ครับไม่เป็นไรครับ
นี่ตากล้องยกไปแล้วนะครับ อุ้ย
อีกคนนึงปลากำลังแดกกำลังปลากำลังกินอยู่
กดลง นี่ตากล้องนี่ ใส่เสื้ออัตตันอีกเพิ่งกลับจากโรงเรียนเมื่อกี้ครับ
กลับนานแล้วครับ
กี่โมงครับ
แปดโมงเช้า
<laughs> ตอนนี้พวกผมกำลังไปที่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 อีกสองคน นี่คนนี้กำลังนั่งทำอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่กำลังทำอะไรก็ไม่รู้
จัดเอ้ย
อ่ะผมถามหน่อยเป็นอะไร เป็นอะไร ไอ้เหี้ย
แตะเลย ใช้เหยื่อได้นะครับตอนนี้
นี่นะครับ ไหนนี่
มีหอยไหมครับมีไข่มุกไหมครับมีไข่มุกไหม
นี่ นี่ครับ
ไข่มุกดูครับมีไข่มุกไหม
ลองเอาดูครับ
มาเปิดดู
อืมไม่ยอมเปิดนี่
อ้าวได้ได้ไข่มุกได้เลยเปิด
ก็จะโยนนะ
นี่ตากล้องกำลังจะโยน
ดูครับว่ามันฟูหรือไม่ฟูครับรอบตัวนี้
ครับ
ไม่ดีไม่เป็นไรครับแต่มันติดแล้วครับ เดี๋ยวขอใช้เวลาแก้แป๊บนึงครับ แป๊บเดียวครับ
ที่นี่คือจังหวัดนราธิวาสอำเภอเมือง
อ้อยมันติดครับ
เขตหนึ่ง อยู่บ้านคาย มาตกก็มาตกได้นะครับ
ครับไม่ว่าครับ
แต่ต้องขออนุญาต อนุญาตชาริฟก่อน
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอนุญาตก็ได้ ตกฟรีครับ
สี่ คนนู้นก็กำลังหาปูแล้วนะครับนู่นคนนู้นนู่น
ไม่มีสาระเลยครับ
ใช่ไหมครับตากล้อง นี่ตากล้องกำลังจะโยน
แป๊บนึงครับเดี๋ยวจะเหยียบนะครับ
ไหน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 ขอดูยืนหน่อยนะครับ ไหนขอดูยืนหน่อยนะครับ ไหน ไหนโอ้แกว่งไปแกว่งมา
เนื้อปลาครับปลาจวดครับ
นี่ เชือกเชือกสีนี่นะครับแถมรอกดีๆด้วย
ครับไม่ดีไม่เป็นไรตกได้ก็พอ
นี่โยนแล้วนะครับโอ้ฟูแล้วนะครับฟูแล้วนะครับ
โอ้ย พูดเลยครับพูดครับ
ไหนไหนขอดูนะครับ
นี่ครับไม่เป็นไรครับ
นี่ครับ
นิดนึงนิดนึง นี่ครับเดี๋ยวดึงมาก่อนนะเดี๋ยวเหยื่อน่าจะหลุดนะ พูดไปก่อนครับไม่หลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวตีต่อ
ไว้เจอกันต่อแต่เดี๋ยว ตอนนี้ตากล้องกำลังจะโยนแล้วนะครับ
เมื่อกี้มันพูดว่าผิดพลาดนิดหน่อย
ผิดพลาดตลอดทุกวิทุกนาทีทุกเวลาทุกชั่วโมง เนี่ยตากล้องกำลังจะโยนโยนให้ดีหน่อยได้ไหมครับพี่ นี่
รอบตัวดีครับ
ใช่แล้วครับ เพลงอาถรรพ์ของพวกเรา ไม่รู้ว่าตกตรงไหน โยนไปก็โยนไป ขอแค่ได้ปลาตากล้องบอก นี่อีกคนหนึ่งมาแล้วนะครับ คนขี้โม้
มึงอะขี้โม้
มาครับ
ใน
นี่ครับ เดี๋ยวก็เราก็มาต่อครับ ไปอยู่ในช่วงต่อ
ปลาอะไรครับ
อุ้ยปลาอะไรครับนั่นน่ะ หวังว่าทุกคนจะเห็นครับใครรู้ก็
ซูมเข้ามาหน่อยนะครับ
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยครับ นี่ครับ น่าจะเป็นปลาปลากระเป้าครับ
ใช่
ไม่น่ามีตัวเดียวครับมีอยู่สองสามตัวเลย
เป็นปลาที่ตัง
กล้องเราก็เป็นกล้องแบบธรรมดาครับอาจจะไม่เห็นในน้ำครับไม่เป็นไรครับขออภัยด้วยครับ เพลงอะไรของคุณครับ
ก็เพลงอาถรรพ์ของบอยฟิชชิ่งงานนะครับ
ใช่ นู่นครับสองคนนั้นก็ กำลังจัดเก็บเหยื่อแล้วก็ กำลัง มาเลยครับ
อ๋อตอนนี้นะครับตากล้องกำลังจะวัดแล้วครับไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อืมเมื่อกี้ปลาดึงแล้ว เสียดายนะครับ
Kalau pada gue no tu saya.
เออ เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยโอเคจ้าก็ถ่ายด้วยก็ถือ อ่ะ ตะกี้ตะกี้
อืม
แล้วก็ได้วัดไปแล้วครับ พอดีเลยครับทันถ่ายถ่ายทันพอดีเลย วิ่งมาพอดีเลยครับ
เอากระดิ่งนะครับ
กระดิ่งครับ ไม่ใช่กระดิ่งครับกระดิ่งครับ
ใช่ครับ อย่าฟังผิดนะครับ ผมไม่ได้จะมาตกอ่ากระดิ่งนะครับผมแค่มาหากระดิ่งแล้วก็ลองขยับไปที่พวกเขามานะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเขาได้ปลาเราค่อยวิ่งไป
<laughs> ก็ไปแย่งที่ใช่ไหมครับตากล้องก็จะแย่งที่ประมาณนี้ครับ ก็นิสัยของตากล้องนี่นะ
นี่ครับวิธีการใส่เหยื่อครับสอนดี
เหยื่อ
คลิปแรกของเราครับกับการสอนใส่เหยื่อครับ
เหยื่อ เหยื่อมันเล็กเกินไป
ปลาเลยไม่เห็น
ไม่ใช่ไม่เห็นแต่ไม่แดก
อืม นั่นแหละครับ ขอคำคมของทีมนี้ก่อนครับ
ไม่ได้แดกกูรัก
ไม่ได้ปลาไม่ต้องเลินเอ้ยไม่ได้ปลาไม่ต้องกลับ
พวกเราสู้ตลอด
สู้ตลอดไม่เคยตายตายแล้วไม่เคยสู้
ล้มไม่เคยลุก
ล้มแล้วลุก ถ้าไม่ลุกมันก็แค่ลื่น สู้ไม่ตายโยนแล้วครับ หุยไกลอยู่เอาเรื่องครับ นะครับ ปิดหน้ารอบแล้วก็มาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ
เข้ามาใหม่นะครับ
ครับ โอ้ยทำไมอะครับ
มากลัวเหยื่อหลุดต้องดูก่อนเช็คให้ดี
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับคิดว่าเหยื่อหลุดแต่มันหลุดไหม
ไม่หลุดนะครับ
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เหยื่อมันเล็กเกินครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับขออภัย
ขยับโทษด้วย
ขออภัยโทษครับ
ขอโยนดีๆหน่อย
ตั้งฉากครับเพื่อโยน ไปเลยครับ
โอ้ไกลเกิน
นี่ตรงนั้นครับ
ว่าไกลเหมือน
เดี๋ยวเราเจอตอนที่เราได้ปลาครับ ขอบคุณครับ
คุณครู
ปลานี่คือเหยื่อของเราครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับปลาปลาอะไรไม่รู้ครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยครับ ปลาจวดครับเออปลาจวด เดี๋ยวเจอกันครับ นี่มีมีดด้วยอาวุธ นี่ครับตอนนี้เขาก็กำลังตกอยู่ครับ
แห้วหน้า ตอนนี้น่าจะแห้วหน้าดู
ใช่มันแห้วบ่อยจริงๆเรื่องของ Boy Fishing Thailand นี่ มันแห้วบ่อยครับเดี๋ยวเล่นกองรอครับ ไม่ต้องเล่นดีกว่าครับ มันเสียเวลา เจอกันทีนี้ได้ปลาดีกว่าครับมันน่าจะดีกว่าเอ้ยมันไปนู่นแล้วเว้ย ครับ ได้ปลาเดี๋ยวเราค่อยไปถ่าย นี่ครับตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนที่อยู่ครับไปที่ภูเขาครับภูเขาไม่เห็นถ่ายอะไรเลยครับเพราะไม่มีโทรศัพท์มีครับหนึ่งคนครับแต่ก็ไม่ยอมถ่าย ไปครับกับเหยื่อสุดที่รักของเราครับ ปลาก็ขึ้นอยู่ครับแถวนั้นครับ ใครที่อยากมาตกปลาได้ปลากระพงครับก็สามารถมาตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ มาเปิดเพลงอะไรไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะครับ
นี่ครับ
ได้ไหมนะ
นี่ครับเราก็มาตรงนี้ครับเดี๋ยวมาเก็บเบ็ดก่อนครับ ครับ นี่ครับผม ผมแค่เก็บเล่นๆครับมันก็ได้ปลาครับมันเป็นปลากดตัวเล็กๆครับ
ของผมก็แห้วนะครับ
ของเขาแห้วครับแต่ของเราได้แต่มันไม่มันไม่ดึงเลยครับมันไม่ยอมดึง
ตัวนี้จะปล่อยไหมครับตากล้อง
แล้วแต่คุณครับถ้าคุณอยากได้คุณก็ไม่ต้องปล่อย
ลองถามอีกคนนู้คนที่ใส่เสื้อลูกเสือ
ลูกเสือ
อืม
ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายนี่ครับกำลังจะเดินไปครับ เดี๋ยวใส่ของนี่ครับเมื่อกี้ตะขอมันหลุดครับ เดี๋ยวเราก็มาผูกใหม่ ไม่น่าเล่นเยอะเลย
เล่นเยอะเกินไป
เดี๋ยวเล่นได้ นี่ครับเดี๋ยวเราดูตอนที่เราโยนนี่ครับพวกผมก็ Boy Fishing Thailand ขอตัวลาไปก่อนครับกับคลิปแรกของเราครับแล้วก็การกลับตกปลาได้ปลาตัวเล็กแล้วก็ปล่อยไปแล้ว
ไว้เจอกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับวันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่ของเราครับรับชมได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับจากเฟซ เฟซบุ๊กแล้วก็ กดแชร์ด้วยครับ Facebook กับ YouTube ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจบท้ายด้วยรูปภาพที่ดีที่สุด